หลังจากที่พวกเรานะครับเดินทางมาแล้วกว่า 26 โครงการหลวงนะครับทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเดินทางไปสู่จังหวัดเชียงรายกันบ้างนะครับ พวกเรานะครับออกเดินทางจากโครงการหลวงหมอกจามอำเภอแม่อายนะครับเพื่อไปเส้นทางท่าตอนนะครับอ้อมขึ้นทางดอยแม่สลองนะครับเพื่อไปยังโครงการหลวงสะโง้นะครับที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยเส้นทางนะครับเป็นเส้นทางที่มีความสวยงามมากนะครับแต่ถนนนะครับอาจจะขี่ยากไปบ้างนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะแคบและค่อนข้างชันนะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับก็มีที่เที่ยวนะครับคือไร่ชาฉุยฟงครับซึ่งเรานะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปเที่ยวนะครับซึ่งที่นี่นะครับเป็นไร่ชาที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ และพระตำหนักดอยตุงนะครับที่มีสกายวอล์กนะครับเพิ่งเปิดให้เดินชมธรรมชาติในแบบแนว adventure นะครับผม สำหรับเส้นทางไปสะโง้นะครับจะขี่เลียบน้ำโขงทุ่งนาสองข้างทางครับถือว่าสวยงามมากนะครับเส้นทางนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ลองมาขี่กันนะครับว่าเส้นทางนี้สวยงามจริงๆครับ และเมื่อเรามาถึงโครงการหลวงสะโง้นะครับที่นี่นะครับก็จะมีแปลงองุ่นให้เยี่ยมชมนะครับซึ่งถือว่าเป็นผลผลิตที่ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับที่นี่นะครับแต่ผลผลิตหลักของที่นี่นะครับก็คือดอกเก๊กฮวยเหลืองนะครับเป็นสายพันธุ์จากจีนนะครับ พวกเราก็โชคดีนะครับที่ในวันนี้นะครับเด็กๆนะครับใส่ชุดชนเผ่านะครับมาเก็บดอกเก๊กฮวยนะครับซึ่งเรานะครับก็ไม่พลาดนะครับที่จะช่วยเด็กๆนะครับเก็บดอกเก๊กฮวยกันนะครับ พวกเรานะครับได้เลือกพักที่โครงการหลวงสะโง้นะครับซึ่งที่พักนะครับค่อนข้างสะอาดนะครับและก็ถูกเลยครับเพียงแค่คนละ100 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับสถานที่ที่น่าสนใจนะครับที่ใครมาที่นี่นะครับต้องไปเที่ยวกันนะครับก็คือจุดชมวิวดอยสะโง้นะครับซึ่งที่นี่นะครับจะเห็นวิว3ประเทศด้วยกันนะครับก็คือประเทศไทยของเราเองนะครับเมียนมาแล้วก็ลาวนะครับซึ่งจะเห็นวิวของน้ำโขงนะครับ ตอนกลางคืนนะครับก็จะเห็นไฟในฝั่งลาวนะครับซึ่งดูสวยงามมากนะครับสำหรับที่พักบนจุดชมวิวดอยสะโง้นะครับก็จะออกเป็นธรรมชาตินะครับตัวบ้านที่พักเนี่ยก็จะเป็นบ้านในแนวพื้นเมืองนะครับและที่นี่นะครับก็จะได้มีโอกาสได้ชิมอาหารชนเผ่าอาขานะครับซึ่งใครมาครับก็ต้องลองชิมดูนะครับ เมื่อพวกเรานะครับเสร็จสิ้นการเยี่ยมชมโครงการหลวงสะโง้นะครับพวกเรานะครับก็ต้องไปต่อกันที่โครงการหลวงห้วยแล้งครับซึ่งจะเดินทางผ่านสามเหลี่ยมทองคำนะครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอฝิ่นนะครับ ซึ่งเป็นหอนิทรรศการเกี่ยวกับฝิ่นนะครับ แต่เนื่องจากเขาห้ามถ่ายรูปเราก็เลยไม่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศข้างในมาให้ ครับเมื่อก่อนนี้หอฝิ่นจะอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับ แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงจุดนี้ที่เลือกหอฝิ่นตั้งอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำเพราะว่าเมื่อก่อนบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เขามีการซื้อขายฝิ่นกันเยอะมากเพราะว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อของ3ประเทศนะครับ ไทย เมียนมาแล้วก็ลาวนะครับ หากใครได้ผ่านมาเส้นนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ เพราะว่าฝิ่นนี่เราต้องเรียนรู้มันเยอะๆเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดโครงการหลวงเลยนะครับ
ระหว่างการเดินทางไปยังโครงการหลวงห้วยแล้งนะครับ พวกเรานะครับก็เจอกับฝนที่ตกหนักมากนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะครับ ต้องไปนอนกันที่ผาตั้งก่อนนะครับ เพราะว่าพวกเราได้จองที่พักไว้ที่นั่นนะครับ และเมื่อพวกเราใกล้ถึงโครงการหลวงผาตั้งนะครับ ฝนก็หยุดตกพอดีนะครับ และโชคดีไปกว่านั้นนะครับ ก็คือเรามีโอกาสได้เห็นทะเลหมอกนะครับ ยามบ่าย 3นะครับ
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอครับ ดูครับนี่ หลังจากที่พวกเราลุยฝนกันมาเมื่อกี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ผาตั้งนะครับ บ้านผาตั้ง อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย จริงๆเราต้องไป โครงการหลวงห้วยแล้งก่อนนะครับ แต่เนื่องจากฝนตกหนักมาก เลย ตัดสินใจขึ้นมาที่นี่ก่อน แต่ก็ถือว่าโอเคครับแลกกับฝนตกหนักเมื่อกี้เปียกกันหมดดูวิวครับ
สำหรับโครงการหลวงผาตั้งนะครับ เป็นโครงการหลวงที่มีวิวสวยงามมากนะครับ ทะเลหมอกครับมีแทบทั้งวันนะครับ อากาศเย็นนะครับ ที่พักเนี่ยเงียบสงบนะครับ โดยที่โครงการหลวงผาตั้งนะครับ เป็นโครงการหลวงที่ 38 น้องใหม่ล่าสุดนะครับ โดยแยกออกมาจากโครงการหลวงห้วยแล้งนะครับ สำหรับที่นี่นะครับมีการส่งเสริมการปลูกสตรอเบอรี่นะครับ ผักสลัดต่างๆ พลับ เครปฟรุตเบอรี่ พวกเราได้มีโอกาสไปช่วยเจ้าหน้าที่นะครับ ในการนั่งเก็บโอ๊กลิปแดงนะครับ ซึ่งเห็นเจ้าหน้าที่นะครับ นั่งเก็บกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ ไม่มีบ่นสักคำนะครับ พวกเรานะครับนั่งเก็บกันได้แค่แป๊บเดียวนะครับ ก็ปวดหลังนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ง่ายๆเลยครับ สำหรับใครที่มาโครงการหลวงผาตั้งนะครับ ไฮไลท์ของผาตั้งนะครับ ก็คือจุดชมวิวทะเลหมอก ผาบ่อง เนิน 103 นะครับ ถ้าเกิดใครมานะครับต้องมีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมสักครั้งนะครับ เมื่อเสร็จจากโครงการหลวงผาตั้งนะครับ พวกเรานะครับก็ต้องเดินทางย้อนออกมาเพื่อไปยังโครงการหลวงห้วยแล้งนะครับ แต่เนื่องจากฝนตกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ การขับขี่นะครับจึงค่อนข้างยากนะครับ ถนนลื่น แถมทางก็ชันนะครับ และหมอกหนามากๆนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเส้นทางนี้ครับเป็นเส้นทางที่มีวิวสองทางที่สวยงามมากนะครับ และเมื่อพวกเรานะครับเดินทางมาถึงโครงการหลวงห้วยแล้งนะครับ ที่นี่นะครับจะมีด้วยกัน 2 จุดนะครับ ก็คือจุดที่เป็นสำนักงาน แปลงเพาะกล้าและโรงคัดแยกนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือแปลงเพาะปลูกนะครับ ซึ่งจะอยู่บนที่สูงนะครับ และที่นี่นะครับสนับสนุนให้เพาะปลูกนะครับบรอกโคลีกะหล่ำปี และไม้ผลอีก 13 ชนิดนะครับ และในบริเวณพื้นที่การสนับสนุนการเพาะปลูกนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีวิวที่สวยงามนะครับ และอากาศถือว่าเย็นดีทีเดียวนะครับ และที่โครงการหลวงห้วยแล้งนะครับ ก็เป็นจุดศูนย์รวมของการคัดแยกผักของโครงการหลวงที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงรายทั้งหมดนะครับ และเมื่อเสร็จจากการเยี่ยมชมโครงการหลวงห้วยแล้งนะครับ พวกเรานะครับก็ต้องเดินทางต่อไปยังโครงการหลวงปังค่านะครับ ซึ่งเป็นการเดินทางจากจังหวัดเชียงรายนะครับ เข้าสู่จังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างไกลมากนะครับ โดยพวกเรานะครับใช้เส้นทางนะครับเดินทางจากอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ ผ่านอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ และในเส้นทางนี้นะครับพวกเรานะครับก็ต้องสะดุดตากับชื่อหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชื่อหมู่บ้านว่าบ้านรักแผ่นดินนะครับ ซึ่งเมื่อเราได้เจอแล้วเราก็อดใจไม่ไหวนะครับ ที่จะต้องถ่ายรูปกับป้ายหมู่บ้านนี้นะครับ โดยการเดินทางเข้าไปยังโครงการหลวงปังค่านะครับ ก็จะขึ้นไปในเส้นทางมุ่งสู่ยอดดอยภูลังกานะครับ และเมื่อเรานะครับมาถึงโครงการหลวงปังค่านะครับ ที่นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบจะเหมือนกับรีสอร์ทนะครับ บ้านพักเนี่ยก็ถือว่าสะอาดนะครับน่าพักทีเดียวครับ สำหรับที่นี่นะครับส่งเสริมการปลูกพริกหวานคะน้ายอดคะน้าฮ่องกงเบบี้ฮ่องเต้นะครับ ส่วนไม้ผลนะครับก็จะมีเสาวรสแมคคาเดเมียอะโวคาโดเครปฟรุตเบอร์รี่นะครับ โดยโรงคัดแยกที่นี่นะครับก็รับคัดแยกผักจากศูนย์ขยายผลโครงการหลวงนะครับ อีกหลายที่นะครับในจังหวัดน่าน บางที่นะครับก็มาไกลจากขุนสถานนะครับที่ติดกับจังหวัดแพร่เลยทีเดียวนะครับ
และในโครงการหลวงแห่งนี้เองนะครับ ก็จะมีร้านอาหารเป็นร้านกาแฟประจำที่นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายมาก ถ้ากรณีที่เราจะมาพัก คือไม่ต้องเตรียมอาหารอะไรกัน
เจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับก็ใจดีมากนะครับ ทั้งต้อนรับและให้ข้อมูลเราเป็นอย่างดีนะครับ มีเสาวรสและเครปฟรุตเบอรี่นะครับให้มาชิมกันได้ฟรีๆนะครับ และพวกเรานะครับก็ได้มีโอกาสได้ชิมไอศครีมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผลิตจากโครงการหลวงทุ่งเริงนะครับ มาไกลจากเชียงใหม่นะครับมาอยู่ที่โครงการหลวงปังค่านี่นะครับ และสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจที่ใกล้กับโครงการหลวงปังค่านะครับก็คือยอดดอยภูลังกานะครับ แต่พวกเรานะก็ไปไม่ถึงนะครับ ไปได้แค่จุดกลางเต็นท์นะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับและทางลื่นนะครับ แต่หากอยากชมวิวของยอดดอยภูลังกานะครับ ก็ต้องใช้โฟร์วีลขึ้นไปนะครับในช่วงนี้นะครับ
อย่าไปดื้ออย่าไปขัดขืนคำสั่งของเขานะครับ <laughs> คือเขาเตือนด้วยความหวังดีครับ
แต่หากอยากชมวิวของตัวดอยภูลังกานะครับ ก็สามารถเดินทางไปอีกประมาณ 50 กิโลนะครับ ไปยังจุดชมวิวเนินสเกินนะครับ เป็นสถานที่ยอดฮิตนะครับที่คนจะไปถ่ายรูป จากที่เราได้เห็นในหลาย ๆ พื้นที่ยังคงรักษาสภาพของแหล่งท่องเที่ยวไว้ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ โดยไม่ดึงเอาความเจริญเข้าไปจนทำให้สภาพพื้นที่สูญเสียความเป็นธรรมชาตินะครับ จะทำให้แหล่งท่องเที่ยวนั้นมีไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมกับธรรมชาติตราบนานเท่านานนะครับ หากเรานะครับรู้จักใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะยังคงอยู่กับเราตลอดไปครับ แล้วพบกับความน่าสนใจของโครงการหลวง น้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 สู่ชาวเขาเพื่อชีวิตและธรรมชาติ กับภารกิจของพวกเราตามรอยพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ไป 38 โครงการหลวง แล้วติดตามชมว่าครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหน รับรองว่ามันแน่นอนครับ